ท่านผู้ชมครับต้นนี้คือต้นหมีเหม็นนะฮะพูดให้ชัดๆนะหมีเหม็นหมีเหม็นหมีเหม็นนะฮะ ถ้ามันควบครับ <laughs> มันอาจจะเป็นคำอื่นไปนะหมีเหม็นโอเคครับ ครับตอนนี้คณะ นักศึกษากสป.5 นะฮะ ก็เดินทางมาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานนะฮะ ก็ นะภารกิจวันนี้ทั้งวันนะครับที่นี่เพื่อศึกษาดูงาน นะ เอาละฮะวันนี้ก็ <coughs> เป็นวันที่2ของการดูงานของคณะ นักศึกษากสป.รุ่น 5 ครับที่แก่งกระจานนะครับบรรยากาศดีมากเดี๋ยววันหลังนี้จะพา ไอ้ลิงจอ3ตัวเนี่ย มาเที่ยวที่นี่นะครับ
ไหลหล่อเลี้ยงผู้คน ต่อแต่นี้ไม่มีความอับจน นั่นคือผล แห่งความงดงาม ของพื้นป่า กล่อมไพร ในยามราตรี ชุบชีวิต พื้นป่า แห่งนี้ จนป่านนี้ไม่เคยหลับไหล แก่งกระจานเป็นป่า พื้นใหญ่ คือตำนานสายน้ำเพชรบุรี ความงดงามที่ยังคงที่ อะไร แก่งกระจานที่ วารี รวมอยู่ใน พื้นป่า แห่งนี้ อุทยานแห่งชาติของไทยเรา ป่ากับน้ำน้ำกับต้นไม้ ผู้คน
ครับก็บรรยากาศนะฮะการเดินชม
ต่อแต่นี้ไม่มีความอับจน นั่นคือผล แห่งความงดงาม
เธออยู่กลุ่มไหนเธออยู่กองไหน
ของพื้น
Yeah.
กลับมาใหม่เลย
โอเคโอเค เอาละฮะตอนนี้เราต้องถอดรองเท้านะฮะท่านผู้ชมครับไม่งั้นเปียกแน่เลยนะ
เกรงใจ
เอาละฮะ นะครับ เอาละครับประหลัด ต้องถอดรองเท้าด้วยนะฮะไม่งั้นก็ใช้วิชาตัวเบาอ่ะ เอามือขับปับไปนั่นแหละ ต้องถอดครับดูนะฮะ เนี่ย ต้องถอดรองเท้าครับต้องถอดรองเท้า โอ้โห รองเท้าคุณพี่เป็นคนจังหวัดไหนคะ <laughs> รองเท้าไม่เปียกน้ำอ่ะครับผมต้องถอดรองเท้าเลยนะ ถอดรองเท้าเดินเลยนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเปียก ต้องถอดรองเท้าเลย สัมผัสน้ำ ว้าวเย็นมากเลยครับ โอ้นี่เป็นร่องรอยนะฮะโอ้ร่องรอยของช้างใช่ไหมฮะ
ก็มีสัตว์ป่าเนี่ยใช้เส้นทาง อยู่
ครับ
ครับแล้วก็ ความสูงน่าจะ2 เมตรกว่า
โอ้โหพระเจ้า
ที่หัวไหล่
คุณพระช่วย
เวลาคัน
นะฮะ เวลาเขาช้างนะครับถูก สัตว์ถูกอะไรกัดเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการ ทำให้มันหายคัน นะฮะนี่คือร่องรอย นะครับร่องรอยของ นะครับ ช้างนั้นใช้ต้นไม้ในการที่จะ บำบัดเรื่องของการคัน
หัวใจไม่ติดตาม
โอเคนะครับ
จึงตั้งคำถามว่าฉันเป็นใคร
เดินกันต่อครับ
ฉันเคยลำบากมาตั้งแต่เยาว์วัย
ครับดูบรรยากาศนะครับของการเดินป่าของผมนะฮะ พาท่านผู้ชมนะครับมาสัมผัสที่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ดูในบรรยากาศนะฮะ
ร่ำเรียนจนทุกข์สุขมาถึงแบบนี้
นี่นะครับ
เคยดูวิดีโอ เวลาเราจะกินทุเรียน
อยู่ในใจเสมอ
ไปที่หนามตำบ้างอะไรบ้าง ช้าง
เราสร้างตัวเราขึ้นมา
เด็ดลงมาวางเหยียบแปะ
อืม
เพราะว่าตีนของช้างเนี่ยข้างใต้ ช้างนี่ถือเป็นสัตว์กีบดังนั้นสัตว์กีบทุกชนิดเนี่ยมันจะมี
ช ล
ไม่ได้ครับไม่ได้
สารเคลือบ นะครับมันจะไม่ได้เป็นอุ้งแบบนิ่มๆนะครับมันจะเป็น
ช
ข้ามเลย
หาละมุดหน่อยนะฮะ เป็นบางละมุดหน่อย
ฉันยังมีหัวใจไขว่คว้าหาความรู
ที่อื่นไม่มีครับ
้ ยังมีอนาคตดีๆที่รออยู่ เรียนให้มันจบสิ้น เรียนให้รู้ความจริง Dr.Chalaw
เมื่อเดือนตุลาปี46 ครับ นั้น น้ำมาเยอะมากเลยตกของดีแล้วน้ำปลาลง ท่อนี้ที่แรกอยู่ตรงนู้นเลยครับตรงหน้าหน่วยที่เราพัก
จากบ้านมาเรามันร้อน
นะ ท่อน้ำปลาตรงนี้เราหมดเลย
ครับท่อนี้มีที่มาที่ไปนะฮะในปี 46 นั้นน้ำเยอะมาก และก็มีการพัดเอาท่อจาก
ให้ได้คำสอนที่พ่อบอกเอาไว
บริเวณจุดที่ ตั้ง ที่พักนะฮะ พัดล้งมาอยู่ข้างล่างนะครับมีที่มาที่ไปนะครับเป็นสตอรี่
สิบพ่อค้าไม่เท่าพญาเลี้ยง จีนหัวใจ ไทยบกพร่อง อเมริกันสำรอง อเมริกาปกคลุม ยิ่งร้อนยิ่งหนาว แต่ฉันไม่ปวดร้าวอะไรเลย ร้อนยิ่งร้อน ฉันทำตัวเฉยๆ
อะไรน้องช้าง
เป็นคำสอนสั่งที่พ่อ
โอ
เอา
้
ไว้
เสียงกระรอกนะนึกว่าช้างมาเยี่ยมเยือน
อย่าคิดขโมยใจหรืออย่าคิดทำตัวยิ่งใหญ่
ตัวใครตัวมันนะ นี่ยันยุง
อยู่แบบเราแบบเขาเสมอพอเพียง
แต่ไอตัวที่มันลุกลามมันไม่ใช่ไม้อยู่ในประเทศไทย มันเป็นตัวหนึ่งเลยตั้งชื่อใหม่ชื่อว่าแก้วลืมวาง
แรงหัวใจ
แก้วลืมวางลืมวางแก้วด้วยกินได้
แล้วมันจะขึ้นกับ
อยู่ในมือตลอดเลย ลืมวางมันอยู่ในมือตลอดเลย
ไม่ใช่แก้วลืมวางก็ลืมวางแก้ว
มันมีหนามตั้งแต่ลำต้น
ตั้งคำถามว่าฉันเป็นใคร
ถึงก้านใบ พอมันคุมต้นไม้
ฉันเคยลำบากมาตั้งแต่เยาว์วัย ฉันสู้อดทนจนมาถึงป่านนี้
โอเค เออ
ตอนที่เราเจอทีแรก มันจะมีขนเต็มเลย อย่างเงี้ยมันจะเป็นขนสั้นนะครับมันจะมีตุ่มขึ้นมาหน่อยๆ มีอยู่สองชนิดนะครับจะเป็นขนกับ
ทานได้ไหมฮะกินไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือยังไม่เคยมีใครกิน
เห็นรวมญาติเลยเหรอ
ครับ
เพราะฉันยังมีใจใฝ่คว้าความรู้ ยังมีอนาคตดีๆที่รอ
ไม้นะครับต้นไม้ในป่า
โปรด อย่าเดินออกนอกเส้นทางนะฮะอันตรายนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันอยู่ในป่าเดี๋ยวหลงป่าขึ้นไป
พ่อเคยสอนเอาไว้ จำเอาไว้อย่ากลืนเลย
อันตรายนะครับ
ต้นไม้ที่ตายแล้ว
ปฏิบัติตามเจ้าที่ก็ด้วย
ที่เราเห็นเนี่ย
นะฮะ
ลูกตา
มีอนาคต
Stay on the
ครับก็จะ
ที่รอ
trail
พวกหลังจากพวกแมลงพวกปลวกพวกอะไรต่างๆย่อยสลายมันก็คือปุ๋ยชั้นดี
พ่อเคยสอนเอาไว้
นะครับ นะว่าก็จะมีลูกไม้
จำเอาไว้อย่ากลืนเลย
ครับสัตว์บางชนิดก็อาศัยเป็นบ้าน อาจจะมาเจาะโพรง
เคยขโมยใจ
อาจจะเป็นงูอาจจะเป็นนกนะครับนก
ไม่เคยขโมยใคร
พวก นกหัวขวานอะไรต่างๆนะครับซึ่ง ใช้เจาะโพรงทำรังวางไข่
ใคร
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นไม้ในป่าไม่ว่าจะคนละสีกัน เวลาเราโดนตัวปุ๊บเขาก็จะม้วนกลมๆเหมือนกับลูกกระสุนก็เลยเรียกกระสุน
เหมือนกิ้งกือคือ
มันก็คือกิ้งกือ
ร้อนยิ่งร้อน ฉันทำตัวเฉยๆ คิดอะไรเลย แต่ฉัน
ซับน้ำ นะครับเวลาฝนตกลงมานะครับนอกจากใบ ส่วนต่างๆที่เวลาฝนตกมาใบมันก็ไม่เก็บไว้แต่มันแค่ ก็เก็บไว้เฉพาะบางส่วนมันไม่ได้มีแบบจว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 บอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับส่วนหนึ่งเนี่ยที่มัน ละลายน้ำมา เราดูลักษณะของใบนะครับใบที่มันไม่สะท้อนแสง ก็แสดงว่ามันเป็น ในกลุ่มไม้ที่มันต้องการน้ำมาก นะครับส่วนใบที่มันใบ
มัน
มันสะท้อนแสงอย่างเช่นต้นกระชิดเมื่อกี้
ช้างเผือก
ค่ะ
ที่ต้องการช้างเผือกโจมตี
ทำอะไรได้
ปลูก ตัดหัวตัด
เม็ดอ่อนๆที่มันไม่แข็งกินได้
อ๋อ
อร่อยด้วย
แสดงว่ามันจะต้องแบบคันแน่มันจะมาถึงมาถูขนาดนี้
ใช่ช้างมันคัน
มันคัน
นี่ไงรอยช้างเนี่ย
ถูซะจน
เขาบอกว่ามันคัน เนี่ยบนถึงเนี่ยตัวมัน
มันมีพวกสัตว์พวกแมลงอะไรมาเยอะไงกัดเกาะกินมา มันก็เลย นะฮะ
ชอบต้นไม้ใหญ่
แต่มันถูกับต้นไม้เล็กมันก็พังดิ <laughs> มันต้องเอาต้นไม้ใหญ่ๆเพื่อเป็นฐานในการที่จะ ถูได้เพราะช้างมันตัวใหญ่
จะรู้พลังของมัน
ใช่ใช่ โมเมนตัมมันเยอะ นะครับบรรยากาศนะครับมานะครับต้องเหยียบให้พอดี ครับ สบายใช่ไหม
สามารถ
อยู่ใครจะตกน้ำครับ ผมกำลังลุ้นนะฮะว่าใครจะตกน้ำนะฮะ
ต้องดูให้รอดสิ
เอา <laughs> ดูนะฮะท่านผู้ชมครับ ต้องมีคนตกน้ำแน่นอนเลย
เปียกเลย เปียกไปเรียบร้อยแล้ว
ดูนะครับว่าจะมีใครตกน้ำไหมฮะค่อยๆก้าวนะครับค่อยๆขยับค่อยๆครับ จับผิดนะฮะ โอ้โหคล่องมากนะฮะ อ๋อป๋าใจเย็นป๋าใจเย็นไปจ้ะ นะครับค่อยๆครับ เหยียบนิดนึง เหยียบที่พนมนะ ผมรอนะว่าใครจะตกน้ำเนี่ย เหยียบหน่อยก็ได้แหม เอาความปลอด
ไอ้กระเป๋ามาเลย
ธรรมชาติวานิลาผู้สูงอายุเนาะ
อ้าว เอารถมาจอดนี่เฉยรถเราอ่ะ
นั่นแหละนั่นต้องไงครับผู้ชมครับท่านผู้ชมครับกลับมาที่อีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดที่มาดูโป่ง ฮะโป่ง
โอ้ยอมง่าย
โป่งนะฮะ นี่แหละโป่ง อ๋อนี่ฮะใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่แหละ นี่ อันนี้โป่ง
เนี่ยจะลองชิมดูสิ
เออเราไปได้ตรงไหนมา
อันนี้มีรอยช้างอยู่นะเนี่ย
รอยช้างไง
อันนี้รอยกวางนะ
มันจะหวาน
อ๋อ
รอยใหญ่นะเป็นรอยช้าง
จะไม่หวานมากอะ
รอยกวางเข้าไปยืนในรอยช้างนะ
หวาน
กวางเล็กหรือกวางใหญ่ครับขนาดนี้
นะครับ
ไม่ใหญ่นะก็สูงประมาณ
อันนั้นไม่ใหญ่ครับ
นี่แค่ตัวลอย
อันนี้คือเท้าอะไร
เขาเรียกตีนครับ
ตีนอะไรคะ
อันนี้ตีนกวางครับ ครับ ถ้าเรียกเท้าใช้กับมนุษย์ครับ
ไอ้นี่รอยช้างก็นี่ไงวงกลมนี่ไงแต่ช้างก็ใหญ่นะตัวนี้นี่เล็บมันเนี่ย
แต่อันนี้มันทะลึ่งเข้าไปในรอยก็โดนกระทืบเสร็จเลยนะ
โอ้โหงูเหรอ
งูก็แค่มา
สิ่งที่
ครับ มันจะเป็นไม้พุ่ม
ไม้พุ่ม
คือสัตว์ป่าก็ได้กินพวกนี้กินพวกอาหาร เมื่อสัตว์ป่า
ที่เรื่องจริงนะครับเนี่ยเป็นดินโป่งนี่แหละครับ
ไม่ผมไปกินมาแล้ว
ใช่ไหมรสชาติมันทำไง
มันจะมันๆนะ
มันเค็มๆใช่ครับเค็มๆ
เค็มนั่นแหละ
มีมันก็มีเต่านะเต่าลอยหัวเนี่ยลอยหัวเต่า
เต่าครับ ใช่ครับ
ครับ จระเข้จะแม่น้ำเพชรไปเที่ยวเราไปทำวิจัยกันตอนนี้เจอไข่ จะเจออยู่ที่เดียวนะเขาเจ้าที่เฝ้าอยู่ว่าจะ ใหญ่ประมาณ
เดี๋ยวเราจะแยกกันตรงนี้ ก็เลย
วันเวลาเปลี่ยนแปลงหัวใจไม่เปลี่ยนตาม
อยากจะ ในบางเรื่องแต่ที่ผมทำอะไรผิดพลาดไป ครับบางครั้งอาจจะทะลึ่งตึงตังบ้าง แล้วก็มันจะเป็นในส่วนของการที่
ถาม
จะนำเดินป่า
ว่าฉันเป็นใคร
นะครับดังนั้นการเข้าไปชมธรรมชาติเนี่ยถ้าเราไปด้วยความเคร่งเครียดมันก็ไม่สนุก ครับดังนั้นก็ต้องมีการ
เคยลำบากมาตั้งแต่เยาว์วัย
ที่มาร่วม ดูตาม
ฉันสู้อดทนจนมาถึงป่านนี้
ซึ่งสิ่งเหล่านี้
ร่ำเรียนจนทุกสุขมาถึงแบบนี้ อยู่ในใจเสมอเพราะ เราสร้างตัวเราขึ้นมา
ร่วมที่มาและรับรู้ ว่า ป่าตรงนี้ มัน
จนกว่ามาเป็น Dr.Chalaw
เจอผลกระทบอะไรบ้าง นะครับและหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีการดูแลรักษา มันไม่แค่ ที่เนี่ยผมว่าเราก็รู้ว่า
ครับวันนี้ก็ถือว่าการสิ้นสุดการดูงานนะครับ แล้วก็เรียนรู้เรื่องของธรรมชาติ ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับบรรยากาศก็โดยรวมแล้วก็ติดตามในคลิปวิดีโอนะครับซึ่งจะนำเสนอใน วาระต่อไปนะฮะ ตอนนี้ก็สำเร็จ นะกำลังมีการ กล่าวลากันนิดหนึ่งนะฮะขอบคุณทางด้านของเจ้าหน้าที่จากกรม อุทยานด้วยนะครับที่อำนวยความสะดวกและก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยอาหารสถานที่ในการที่ให้ความรู้นะครับเรื่องของการ ศึกษาเกี่ยวกับ ธรรมชาติที่แก่งกระจานท่านดูนี่ฮะท่านดูนี่ครับว่า <laughs> นี่ไง ผีเสื้อ นะ butterfly ตัวน้อยนะฮะเกาะแขนหน้าผมในบินมาแล้วอ่ะอยากออกกล้องเอาเชิญเชิญเชิญ
เรียนให้มันจบสิ้น เรียนให้รู้ความจริง Dr.Chalaw จากบ้านมาร่ำร้อน เหมือนนกแตกรังอ่อน ให้ได้คำสอนที่พ่อบอกเอาไว้ สิบพ่อข้าไม่เท่าพญาเลี้ยง จินหัวใจ ไทยบกพร่อง